หม้อมันนะมาเป็นน้ำล้างตีนผมเดี๋ยวคอยดูว่ามันจะโกรธผมหรือเปล่านะ <coughs> โอ้ยทุกคนเย็นเจี๊ยบเลยไอ้เหี้ย เฮ้ย
โหยเฮีย โหยจัดเอ้ย
อะไรอ่ะเฮ้ย
ไม่อยู่ไปเลยจัดโหอย่าน้ำตัดหน้าแม่งเลยจัดไปเลย โอ้ เลยออกเลยตัดเอาเลยมึงด้วยมึงตัวไม่ต้องถ่ายตัดไป
นี่อันนี้
ไอ้ตัดมึงเหี้ยของตัวไอ้ตัด2 ตัวบาทมึงเนี่ยคนมึงโคตรเหี้ยไปไปไป
เฮ้ย กูหยอกเฮ้ย
ไปเหี้ยไป
เตือน คลิปนี้อาจมีคำหยาบคาย เด็กที่กินลิปตันและน้ำท่อมควรต้มให้ถูกที่ถูกเวลา แล้วไปตามแกล้งมึงมาดูให้จบด้วยนะไอ้พวกสั้นควา
สวัสดีครับผมแก๊งลิปตันโนหนึ่ง number one นะครับผมวันนี้ผมก็จะมาเปิดคลิปแบบดึกๆดื่นๆหน่อยอะไรเงี้ยช่วงนี้ผมว่าแม่งเศร้ากับชีวิตไว้เหี้ย พงเพื่อนน้องๆแม่งไม่ค่อยมาหาแม่งไม่ค่อยคบเลยเหี้ยชีวิตแม่งแบบ เหี้ยแก๊งลิปตันเราอ่ะแม่งมีคนเยอะแยะอ่ะแบบสมาชิกในแก๊งเราอ่ะแม่งเป็นไงกันรู้มันหายไปไหนกันรู้ แม่งติดท่อม แม่งอยู่กับหม้อกันหมดนะทุกคนก็จะแม่งแบบแม่งทิ้งผมอ่ะขนาดไปเที่ยวมันยังไม่บอกผมอ่ะทุกคนเนี่ยผมระบายความในใจเลยแบบผมอยู่คนเดียวแม่งแบบแม่งโคตรท้อเลยในชีวิตแม่งทิ้งกันหมดอ่ะ ไม่เป็นไรช่างมัน วันเนี้ยผมว่าจะไปหาเพื่อนไก่ผมเพื่อนไก่ก็ไม่เคยมาหาผมผมก็ไม่รู้จะลงคลิปอะไร มันนั่งกินท่อมอยู่ที่บ้านผมเห็นมันถ่าย story เดี๋ยวผมจะไปถึงปุ๊บผมจะเอานี่เลยส้นตีนผมเนี่ยนี่ส้นตีนผมนี่ผมจะเหยียบปั๊บหม้อแม่งเลยผมจะเดินลงไปเหยียบปั๊บปั๊บแล้วผมจะเตะหม้อปั๊บเตะอย่างนี้แหละปั๊บดูดิ ว่ากูจะทำลายหม้อที่มึงรักที่สุดในชีวิตเนี่ย มึงจะโกรธกูเปล่าคลิปแบบ real ๆเลยไม่มีอะไรเลยมันลง story อยู่ทุกคนเดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านไอ้ไก่ let's go โอเคนะครับผมตอนนี้ผมกำลังเดินทางไปบ้านมันนะครับคอยดูนะครับผมบอกเลยแม่งโดนผมแน่ อยากทิ้งพวกกูนักมึงเจอกู โอเคครับผมตอนนี้ผมก็มาถึงกันแล้วนะผมนี่ผมมากับน้องชายผมนะครับผม ก็มีเราแค่สองคนนั่นแหละ <sighs> ไปดีกว่าไม่อยากพูดเยอะเข้าไปหามันดีกว่าบ้านอยู่ข้างในถึงบ้านแล้วไปไปไป โอเคนะครับตอนนี้เรามาถึงกันแล้วนะครับ ดูนะ เฮ้ยมันทำอะไรวะนะ มันทำอะไรวะนะทุกคน เฮ้ยมึงทำอะไรอ่ะ
จัดมาเอาเหี้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ยมึงทำอะไรอ่ะ
อะไร
มึงทำอะไรอ่ะ
กินน้ำของกูเว้ย
โอ้โหเหี้ยนี่
โอ้ยจัด
สัตว์พงเพื่อนไม่มาหาเลยวันๆดูดิไปน้ำอะไรอ่ะเฮ้ย
น้ำเปล่า
เปล่าเหี้ยอะไรสีแปลกๆเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห พกกันอย่างนี้เลยเหรอโอ้โห เย็ดเคโคตรเอา
แล้วมึงมาทำไมเนี่ย
กูคิดถึงเพื่อนไงโอเคนะครับผมก็ตอนนี้ผมก็มาอยู่บ้านเพื่อนไก่ผมแล้วนะครับผมคิดถึงเพื่อนไง
เหี้ยมาถ่ายเหี้ยโอ้
<coughs> ผมคิดถึงอันนี้กูไม่มีอะไรจริงกูแค่คิดถึงเฉยๆอะ เราแค่คิดถึงมันเฉย
ไง กูไม่ไปหาคิดถึงว่างั้น
ๆโอ้โหเฮียมึง
ไม่รู้จักมาหาพี่ๆน้องๆเลยอะ
เฮียแบบลืมพงลืมเพื่อนลืมพี่ลืมน้อง
ลืมเหี้ยอะไรกูไม่ลืมไอ้สัส
ไอ้เหี้ยลืมกันหมดแล้วนี่ไปเที่ยวยังไม่บอกเลยอ่ะ
ไปเที่ยวเหี้ยอะไรสัสเที่ยวไหนกูก็เปิดเลยสัส
เอ้ย เอ้ย โอ้แย่ว่ะมึงอะทำตัวแย่ว่ะพ้องเพื่อนพี่น้องไม่มาหาเลยอะ
ไม่รู้จักทักมาบอกก่อน
ไอ้ <laughs> มาแล้ว โอเคนะคิดถึงเพื่อนเฉยๆไม่มีอะไรนะครับเอ้ยไก่มึงออกไปซื้อของให้หน่อยดิ
เออเดี๋ยวกูยืมจ้า
ไม่แก้วเลยอ่ะ
ซื้อเหี้ยอะไรเนี่ย
เออไปซื้อของมาหน่อยดิเออ
ถ่าย
เด้ไปซื้อน้ำให้กูหน่อยดิ
ยังไงกูลืมก่อนเลย
เอ อ โอ้โหเอ้ยเบาโอ้โหจะออกไม่ยังกินเลยโอ้โหเกินไปแล้วมึงอ่ะ
แกติดตัวเอง
กูถามจริงกูถามอะไรมึงหน่อยเหอะ
ว่า
ระหว่างหม้อกับกูมึงเลือกอะไร
กูเลือกหม้อหม้อแม่งสวยดี
โอ้โหแม่ง โหอย่าดูเด็ทุกคนดูเด็ความที่เพื่อนแม่งรักหม้อมากกว่าผมอ่ะเหี้ย
แต่ไปซื้อเหี้ยได้
เกินไปมึงอ่ะ
ไป เอาอะไรเอาอะไร
อะไรก็ได้แล้วแต่มึงอ่ะ
เนี่ยกูต้องไปนี่อีกกูซื้อของนี่
เย่ทุกคนคิดเอาแล้วกันระหว่างหม้อแม่งเลือกหม้อมากกว่าผมอ่ะ เวลาโอเคนะผมก็ตอนนี้นะครับมันออกไปซื้อของให้ผมแล้วนะครับผมก็จะเอา หม้อมันมาเป็นน้ำล้างตีนผมเดี๋ยวคอยดูว่ามันจะโกรธผมหรือเปล่าครับ <coughs> โอ้ยทุกคนเย็นเจี๊ยบเลยไอ้เหี้ย เย็นเจี๊ยบแบบเป็นวุ้นมานี่ตามมาตามมา ตามมาตามมาตามมา ตามมาตามมานะทุกคน กล้องชัดปะ เฮ้ยทุกคนไอ้เหี้ยจะอย่าดราม่านะเว้ยเฮ้ย ทุกคนอย่าดราม่านะก็คือตีนกูเนี่ยมันเปิดมึงเห็นปะ ถ้ากลัวตีนลงหม้อว่ามันจะโกรธกู กูกลัวจริงด้วยทุกคน <coughs> อย่าดราม่านะคลิปเนี่ย กูแบบแกล้งเพื่อนกูนะเว้ยเฮ้ยอย่าดราม่าขอแค่จบแค่คลิปนี้นะเว้ย ทุกคนดูโฟกัส โอ้ย โอ้ยเหี้ย โอ้ยดูเลยทุกคน หลังตีนหน่อยวะเหี้ยเพื่อนแม่ง โอ้ยเอ้ย โอ้ยแต่เอ้ยยังไง สุดแล้วกูบอกเลยโอ้โหล้างตีนหน่อยเฮ้ยขอคนหน่อยเฮ้ย สัตว์รักมากนะหรอฮะรักหม้อมากกว่ากูเหรอฮะ มึง
ล้างด้วยดิ
ฮะ
อยากล้างว่ะ
ไม่ต้องไอสัตว์ขากูชาหมดแล้วเนี่ย โอเคโอเคแค่นี้ก่อน โอเคครับโอ้ย ดูดิครับโอ้โหทุกคนตอนนี้มันยังไม่มานะครับเดี๋ยวมันก็มาแหละ เอ้ยดูไอ้น้ำล้างตีนกู เฮ้ย
โอ้ยเฮียโอ้ยจัดเอ้ย
อะไรอ่ะเฮ้ย
อยาก
เฮ้ย
หัวกูไอ้สัตว์เอ้ยเสียตังค์ต้มไอ้สัตว์
อะไรอ่ะ
เฮียยิงกลับบ้านเลย
เฮ้ยกูเล่นหน่อยไม่ได้เหรอ้
โอ ยไอ้สัตว์โอ้ยเฮียงอนเลยอย่างเงี้ย หนีหน่อยเลยสัตว์
โอ้ย กูหยอกเฉย
โอ้ยสัตว์โอ้โหมีหูด้วยโอ้ย โอ้ย
อะไรกูหยอกหน่อยเดียวเอง
หมดการตัด
ผสมตัวยาด้วยหอมด้วย กูหยอกเฉย
ตัดกลับบ้านเลยกลับบ้านเลย
กูหยอกเฉย
โอ้ยเหี้ยแดกไม่ได้อีกกู ตัดเอาเรื่อยเหี้ยงอนเลยตัด
เฮ้ยกูหยอกเฉยกูอยู่กูขออยู่ต่อกูขออยู่ต่อ
โอ้ จบ ตัดไม่อยู่ไปเลยตัดโอ้ยอย่าน้ำตัดหน้าแม่งเลยตัดไปเลยโอ้ยเหี้ยเอ้ย
กูหยอกเล่น กูหยอกเล่นเฉย
โอ้ยเหี้ย ทิ้งอีกกูไม่แดกดีอีก โอ้ยตัดเลิกแดกไอ้ตัดโอ้ เลยเอาเลยตัดเอาเลยมึงด้วยมึงตัวมึงถ่ายตัดไป
นี่
ไอ้ตัดมึงเหี้ยตัวไอ้ตัดสองตัวบาทมึงเนี่ยคนมึงโคตรเหี้ยไป
เฮ้ย กูหยอกเฮ้ย
เหี้ย
เฮ้ยมันยังเห็นหน้ามันอยู่
ตัดเฮ้ย
กูหยอกเฉย
ถ่ายกูตัดถ่ายทิ้งกู
โอ้ตายแล้วทุกคน ปิดเลยปิดเลย โอเคนะผม ทุกคนอย่าดราม่านะผมแกล้งมันเฉยๆผมไม่ได้ตั้งใจหรอกผมแม่งไล่ผมออกจากบ้านเลย ผมก็ไม่รู้แม่งจะคุยกับผมอีกหรือเปล่าเดี๋ยวผมขอ อนุญาตไปง้อมันก่อนนะครับไอ้เหี้ยผมแกล้งแรงเกินไปป่าวะ ดูเหมือนผสมตัวยาด้วยเหี้ยแม่งหอมฉุยเลย
ภูทับเบิก ไม่เคย เดี๋ยวมึงก็รู้
โอเคนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับผมขอตัวไปง้อเพื่อนผมก่อนนะครับ
ภูทับเบิก
อย่างง้อ <laughs> ไม่ใช่ภูทับเอ้ยไม่ใช่โอเคนะครับผมกูเลยไม่ได้พูดอะไรเลย มันจะต้องหายโกรธผมแล้วอย่าดราม่ากันนะครับผมแล้วเจอกันคลิปหน้าครับไปแล้ว